สวัสดีพี่น้องครับผม สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้อยู่กับช่องหงษา สตูดิโอนะครับผม มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาสวัสดีทักทายพี่น้องนะครับ เพิ่นก็สิว่ามันเป็นผู้จั่งใดว่าซั่น เฮ็ดช่องนะครับผม เฮาก็เฮ็ดสร้างสรรค์ผลงานเพลงนะครับผม หลากหลายบรรยากาศนะครับ เสียงพิณเสียงแคนนะครับ ดนตรีไทบ้านนะครับ โดยมุ่งมาทางด้านดนตรีอีสานนะครับ พื้นเมืองของเฮานะครับ ซึ่งเป็นการสืบสานศิลปวัฒนธรรมนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาเว้านะครับผม กับพี่กับน้องที่ติดตามรับชม จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยติดตามนะครับผม รับชมช่องเฮาเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนอีสานนำกันนะครับ มื้อนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผม ผมอาจจะมีคลิปที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับผม หรือว่าเกี่ยวกับศิลปินพื้นบ้านอีสานนะครับผม ศิลปินทางด้านดนตรีนักร้องนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ ในช่องของเฮานะครับผม จั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์ ซอยเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ ให้กับช่องของเฮานะครับผม ฝากกดไลค์นะครับผม กดติดตาม กดกระดิ่งสั่นกิ้ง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 ให้เฮานำเด้อพี่น้องเด้อ